สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ปกิณกะสาระน่ารู้ทางช่อง Niphon Channel คลิปนี้นำเสนอเรื่องสิ่งที่ควรรู้เกี่ยวกับเอนไซม์ บรรยายโดยผมแพทย์แผนไทยนิพนธ์กุลดานนท์ คุณผู้ฟังครับมีผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการกล่าวไว้ว่า ร่างกายของเรามีแหล่งพลังงานจากเอนไซม์มาตั้งแต่แรกเกิด แต่เนื่องจากเรามีแหล่งพลังงานจากเอนไซม์ที่จำกัด และแหล่งพลังงานนี้ก็จะสูญหายไปได้เรื่อยๆ จากพฤติกรรมการเลือกบริโภคอาหารของเราเอง เช่น ชอบรับประทานอาหารที่ปรุงแต่งด้วยสารเคมีต่างๆ หรืออาหารฟาสต์ฟู้ด การดื่มเครื่องดื่มที่ไม่มีประโยชน์ หรือดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำ การรับประทานยา หรือแม้แต่อาหารที่ปรุงสุกแล้ว ก็จะไม่ค่อยมีเอนไซม์เหลืออยู่เลย เนื่องจากเอนไซม์จะถูกทำลายได้ง่ายโดยความร้อน ก็ล้วนแต่มีส่วนในการทำลายเอนไซม์ในร่างกายไปแทบทั้งสิ้น เมื่อร่างกายได้รับเอนไซม์ไม่เพียงพอ ก็จะทำให้ร่างกายต้องดึงเอนไซม์ของตัวเองออกมาใช้เพื่อช่วยย่อยอาหารนั่นเอง จึงทำให้มีผลเสียที่ตามมาคือร่างกายเสื่อมสภาพ แก่เร็วขึ้น และทำให้เกิดโรคต่างๆได้ง่ายขึ้น คุณผู้ฟังครับ เอนไซม์คืออะไร เอนไซม์คือกลุ่มของโปรตีนที่มีหน้าที่พิเศษแตกต่างจากโปรตีนทั่วไป คือมีความสามารถในการเร่งปฏิกิริยาทางชีวเคมีที่เกิดขึ้นภายในเซลล์ของสิ่งมีชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพสูง เพื่อใช้ในการสังเคราะห์องค์ประกอบภายในเซลล์ และระบบการย่อยอาหาร คุณผู้ฟังครับ สิ่งที่ควรรู้เกี่ยวกับเอนไซม์ผมจะอธิบายเป็นข้อๆดังนี้ 1. สิ่งมีชีวิตทุกชนิดสามารถสร้างเอนไซม์ขึ้นมาใช้เองด้วยความสามารถในการผลิตที่แตกต่างกัน 2. เอนไซม์ทำหน้าที่เป็นตัวเร่งในการย่อยอาหารให้สมบูรณ์ทำให้ร่างกายได้รับสารอาหารที่มีคุณภาพเพื่อนำไปใช้ ถ้าย่อยได้ไม่ดี ถึงกินอาหารแสนดีก็ไม่เกิดประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นครับ 3. เอนไซม์ควบคุมและเร่งปฏิกิริยาเคมีทุกชนิด ถ้าไม่มีเอนไซม์ปฏิกิริยาเคมีทุกชนิดจะเกิดช้าจนชีวิตไม่สามารถรออยู่ได้ 4. เอนไซม์แต่ละชนิดมีหน้าที่เฉพาะตัว และจะทำปฏิกิริยาเคมีจำเพาะกับสารตั้งต้น ซับสเตรต นั่นเองที่ถูกกำหนด เอนไซม์ชนิดย่อยแป้งจะไม่ย่อยโปรตีน เอนไซม์ชนิดย่อยไขมันจะไม่ย่อยแป้งเป็นต้น 5. เอนไซม์ถูกทำลายโดยง่ายที่ความร้อนสูงเกิน 118 องศาฟาเรนไฮต์หรือ 45 องศาเซลเซียส หรือกล่าวอีกนัยว่า เอนไซม์นั้นเปราะบางมาก 6. การแช่แข็ง freezing จะไม่ทำลายความสามารถของเอนไซม์ส่วนใหญ่ 7. เอนไซม์บางชนิดจะส่งเสริมการทำงานของหัวใจ เอนไซม์แต่ละอย่างมีหน้าที่แตกต่างกันไป 8. การขาดเอนไซม์ส่วนใหญ่เกิดขึ้นเพราะไม่รักษาสุขภาพของตนเอง แต่บางกรณีอาจเกิดจากปัญหากรรมพันธุ์ คือโรคที่ถ่ายทอดจากพ่อแม่ 9. เอนไซม์ที่มีระดับต่ำ low enzyme level ในร่างกายจะสัมพันธ์กับโรคของความเสื่อมต่างๆ คือถ้าเอนไซม์ต่ำมาก โรคแห่งความเสื่อมก็เกิดขึ้นมากตาม คุณผู้ฟังครับ สุดท้ายอยากฝากไว้ว่า เอนไซม์มีความสำคัญและจำเป็นสำหรับสิ่งมีชีวิต เพราะว่าปฏิกิริยาเคมีส่วนใหญ่ในเซลล์จะเกิดช้ามาก หรือถ้าไม่มีเอนไซม์อาจทำให้ผลผิดร่างกาย เกิดปฏิกิริยากลายเป็นสารเคมีชนิดอื่น ซึ่งถ้าขาดเอนไซม์ระบบการทำงานของเซลล์จะผิดปกติ คุณผู้ฟังครับ เรื่องของเอนไซม์จะมีต่อในตอนที่ 2 โปรดติดตาม กรุณาช่วยกดติดตาม กดแชร์ และกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจในการนำเสนอเรื่องอื่นต่อไปด้วยนะครับ ผม Niphon Channel เภสัชกรและเวชกรรมแพทย์แผนไทย ขอเป็นกำลังใจท่านผู้ฟังมีสุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคและภัยใดๆครับ สวัสดีครับ